สวัสดีครับ พบกับช่อง COWBOY Tum คือเก่านะครับ ก็มื้อนี้คลิปนี้สิพามาเบิ่งงัวท้องแก่งัวใกล้สิคลอดแล้วครับ มื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาก็บ่ายๆแต่ว่ามื้อนี้อากาศดีครับ บรรยากาศท้องฟ้าครึ้มๆครับ ลมหนาวว่อยๆครับมื้อนี้น่าจะเริ่มหนาวแล้วนะครับ เลยสิพามาเบิ่งงัวท้องแก่นะครับ แม่มุมๆโอ้ย่างย่างไวแท้นี่ครับแม่มุมแม่กระทิงครับชื่อว่าแม่วัวกระทิง ปีนี้เพิ่นสิออกลูกได้สองตัวมื้อนี้ครับเพิ่นได้ลูกสองตัวเนาะเพราะว่าตัวแรกเพิ่นเนี่ยบักมุมๆบักขาวๆนี่คลอดวันที่สิบเอ็ดมกราคมปีนี้ล่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่น้องเพิ่นอยู่ในท้องนี่ก็น่าสิคลอดบ่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละครับเพราะว่ามันหูบแน่ครับนี่ครับโอ้ยย่างไวแท้เนาะนี่ครับเพิ่นกำลังย่างหากินลูกเขาเนาะย่างไวนี่ครับเพิ่นหูบแน่ครับนี่ครับงัวพันธุ์ไทยกี้ไทยบ้านเฮานี่ครับนี่ครับเลี้ยงง่ายคักเนาะครับเนาะเลี้ยงออกลูกปีละสองตัวเป็นตาเลี้ยงคักบ่พี่น้องครับโอ้เป็นตาเลี้ยงคักนี่ครับนมเพิ่นเริ่มไข่แล้วครับนี่ครับเริ่มหูบจิ้มเพิ่นก็เริ่มย่านครับท้องใหญ่อยู่ใกล้คลอดแล้วครับนี่ครับกินหญ้าย่างกินหญ้าครับลูกลูกเพิ่นก็ดิ้นดีครับนี่ครับอืมยอยอยออีหล่ายอยอครับแม่กระทิงนมก็เริ่มเต้านมเริ่มนี่ครับเริ่มไข่แล้วครับเริ่มหูบแน่ผมว่าสองสองอาทิตย์แล้วเดือนธันวาเนี่ยต้นเดือนธันวานี่แหละครับน่าจะคลอดนี่ครับพาไปเบิ่งลูกเพิ่นนี่ครับลูกเพิ่นนี่ครับเสี่ยอ้วนออกต้นปีเนาะวันที่สิบเอ็ดมกราคมนี่ครับน้องเพิ่นกำลังสิคลอดน้องเพิ่นกำลังสิคลอดคือว่าแม่นี่ปีนี้ได้ลูกสองตัวเนาะครับเนาะ <laughs> โอ้ดอคักดอคักงัวดอคักได้ลูกปีละสองตัวเป็นตาเลี้ยงคักมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับแม่ดำแม่ดำก็สิใกล้สิคลอดคือกันล่ะครับผมว่าน่าไล่กันแหละครับ นี่ครับแม่ดำ แต่ว่าแม่นั่นนมนมไข่กว่าแม่นี้ แม่นี้ก็เริ่มแล้วครับท้องใหญ่ นะครับ ท้องใหญ่ นมนมเพิ่นบ่ทันได้ถอได้ครับ กินหญ้า ไล่ๆกันล่ะครับผมว่า ภายในเดือนธันวาน่าจะคลอด มาลุ้นครับว่าสิได้ตัวผู้ เทิงสองรึสิได้ตัวแม่เทิงสอง รึสิผู้หนึ่งแม่หนึ่งแต่ว่าก็อยากได้งัวแม่ครับ เพราะว่างัวงัวตัวเมียตัวแม่นี่มี แค่สามแม่ครับเพราะว่า ตัวนี้ลูกตัวแรกก็ได้ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวผู้ก็เลยเอาออกเนาะเอาออกปีเอาออกหว่างแล้งที่ผ่านมาครับเอาออก ลูกเพิ่น กินหญ้าดีครับรู้อยู่ เลี้ยงง่ายทุกตัวครับงัวผม <laughs> ท้องเริ่มใหญ่แล้วยอยอ ท้องใหญ่ลูกเพิ่นดิ้น ดิ้นดีครับลูกดิ้นเช้าแลงเช้าแลง น่าจะอวย ลูกอวยดีครับ พามาเบิ่งครับบรรยากาศครับ ครับเสียงรถเกี่ยวก็เกี่ยวเข้าทางพู้นล่ะครับไกลไกลพู้น ทางทิศ เหนือครับไกลไกล ครับ พามาลูกมาเบิ่งลูกงัวน้อยกำพร้าครับลูก เอช เค ห้าเก้าสี่ลูกมารวยครับนี่ แดงน้อย เสี่ยจ่อย น้องบุญหลาย เจ้าเสี่ยจ่อยครับ แม่เพิ่น จากไป ตอนอายุสิบ สิบมื้อน่ะแปดสิบมื้อนี่ล่ะ แปดมื้อสิบมื้อนี่ล่ะแม่มัน ป่วย เพิ่นจากไป เลยเป็นงัวกำพร้า ซื้อนมป้อนให้กินครับซื้อนมผงมาชงป้อนให้กิน ตอนนี้ก็กินหญ้าเป็นแล้ว ได้สองเดือนกว่าแล้วครับ เสี่ยจ่อย ลูก เอช เค ห้าเก้าสี่ งัวงัวกำพร้าเนาะ งัวกำพร้า แม่เพิ่นจากไป นี่ก็เอื้อยเพิ่นครับเอื้อยเลี้ยงน้อง ก็ได้เอื้อยอยู่นำเอื้อยเอาเอาเอาเอื้อยเป็นแม่ แล่นแต่นำเอื้อย <laughs> เสี่ยจ่อย อันนั้นเสี่ยอ้วนเสี่ยอ้วนลูกของแม่มุม แม่มุมเหมือนครับ แม่มุม ออกลูกปีละสองตัว ออกลูกง่ายครับงัวไทยเลี้ยงง่ายออกลูก ปีละสองตัวโอ้เป็นตาเลี้ยงครับ ได้จักสามแม่สี่แม่จั่งซี้โอ้ เต็มคอกเลย เลี้ยงบ่เกินสิบปี <laughs> จนสิจนบ่อยากเลี้ยงจนขี้คร้านเลี้ยงแล้วออกลูกดีปานนี้ นี่ครับ เพิ่นสิได้ลูกแล้ว ผมว่าน่าจะออกก่อนแม่ดำน่ะ มึงแล้ว เพราะมันสีหุ่มๆกว่า ครับกินหญ้า นมครับ นี่ครับงัวไทยบ้านไทยกี้ครับ ออกลูกปีละสองตัวครับ หัวปีท้ายปี <laughs> หยอหยอ หยอ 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 <coughs> หยอ เดี๋ยวมาลุ้นกันมึงครับ อีกอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์นี่แหละครับ ผมว่า บ่เกินสองอาทิตย์น่ะน่าจะได้ลุ้นจั่งมาลุ้นมึงครับ ว่าเพิ่นสิได้ตัวผู้ หรือตัวแม่ ครับแม่ไทกี้ นม นมเพิ่นเริ่ม ครับเต้านม ครับ เอาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เด้อ ฝากช่วย เบิ่งช่วยเชียร์ช่วยกดไลก์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ สุขสำบายดีสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ